บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คิดไม่ถึงว่าเฉินอ๋องจะเป็นห่วงเป็นใยกันปานนี้ไม่เจอหน้ากันแค่ไม่กี่เดือนพอรู้ว่าชูอ๋องกับพระชายากลับเมืองหลวงก็นำทหารออกมายืนรอรับพวกเจ้าที่หน้าประตูเมืองด้วยตนเอง ดูท่าทางเฉินอ๋องคงจะคิดถึงพวกเจ้าทั้งสองมากเลยกระมัง ฉีจิงหยวนลืมตาที่เต็มไปด้วยแววเสียดสีเย้ยหยันคู่นั้นในตาทะมึงทึงกวาดมองผ่านอินเชียนเมิงก่อนจะหันไปทางชูเฟยหยางความหมายที่ซ่อนในวาจาต่อให้มีพูดก็เห็นประจักษ์ชัดสีหน้าชูเฟยหยางยังคงดุจเดิมในรอยยิ้มงามน่ามองแฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวที่ไม่ยอมถอยให้เด็ดขาดชูเฟยหยางเลิกม่านรถม้าขึ้นดวงตาเรียวรีคู่งามกวาดมองทิวทัศน์ด้านนอกจากนั้นหันไปหาฉีจิงหยวนด้วยแววตาเจือรอยยิ้มเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่า เจ้าเองก็เกาะติดอยู่ในรถม้าข้ามานานแล้ว ถึงเวลาควรออกไปได้แล้วกระมัง ฉีจิงหยวนกลับเพียงแค่ยักไหล่ในใจรู้สึกเมื่อครู่ชูเฟยหยางกำลังคาดคะเนด้วยสายตาว่ารถม้าอยู่ห่างจากประตูเมืองอีกนานเท่าไร ยิ่งกว่านั้นยังเข้าใจในวาจาของเขาดีเห็นชูเฟยหยางโอบอินเฉียนเมิ่งเบาๆฉีจิงหยวนก็พลันยิ้มอย่างกำเริบเสิบสานย้อนถามกลับว่า ชูอ๋องใหญ่ต้องรีบร้อนไล่ข้าไปด้วยเล่า ในเมื่อข้านั่งรถม้าคันนี้มาแล้วก็ไม่ยอมออกไปเร็วถึงเพียงนั้นหรอกมีหนำซ้ำที่ข้าเดินทางมาคราวนี้ ก็ไม่ได้มีแค่เป้าหมายเดียวเท่านั้น รถม้าของชูอ๋องเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ข้าจะปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้ไปได้อย่างไร เพียงแต่เฉินอ๋องอุตส่าห์รออยู่หน้าประตูเมืองด้วยความลำบากลำบน ชูอ๋องไม่คิดจะไปพบเขาสักหน่อยหรือ บางทีเฉินอ๋องอาจจะอยากพร่ำระบายวาจาอันน่าซาบซึ้งตื้นตันที่ข่มกั้นเอาไว้เต็มท้องก็เป็นได้ หรือไม่เฉินอ๋องอาจจะได้รับรายงานลับให้มาจับตัวองค์รัชทายาทโดยเฉพาะ องค์รัชทายาทก็รู้ดีว่าตนเองมีฐานะสูงศักดิ์ถ้าหากตกอยู่ในมือพวกเราถึงแม้ต้องให้เผยฉีสละดินแดนหรือจ่ายค่าสินไหมให้พวกเราฮองแต่ถึงเซียวตี้ก็คงยินยอมกระมังเมื่อเทียบกันแล้วชีวิตองค์รัชทายาทมีค่ามากกว่าเมื่อเห็นว่าเฉินอ๋องแต่งกายเต็มยศถือกระบี่ยาวรออยู่ในมือกลิ่นอายเคร่งครัดเที่ยงธรรมทั่วทั้งร่างนั้นชวนให้คนได้แต่มองอยู่ไกลๆแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ ริมฝีปากบางยกขึ้นน้อยๆจูเฟยหยางโต้กลับอย่างไม่ยอมน้อยหน้าในดวงตาเปล่งประกายเคร่งขรึมจริงจังคล้ายกับมีเรื่องบางเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆชูอ๋องจะปล่อยให้เฉินอ๋องจับได้ว่าในรถม้าซ่อนรัชทายาทของแคว้นศัตรูเอาไว้ถ้าหากเจียงมู่เฉินรู้ข่าวนี้อยู่แล้วคิดว่าเขายังจะรออยู่หน้าประตูเมืองอย่างสงบเสงี่ยมอีกหรือชูเฟยหยางแท้จริงแล้วเจียงมู่เฉินทำไปเพื่ออะไร เจ้าและข้ารู้ดีอยู่แก่ใจ ยายต้องปกปิดไว้ด้วยเล่า ฉีจิงหยวนสบในตาปราดเปรื่องของชูเฟยหยางหัวเราะเสียงเย็นหนึ่งทีก่อนจะเอ่ยกระทบกระเทียบเสียดสีเขาไม่เชื่อว่าตนเองพูดชัดขนาดนี้แล้วชูเฟยหยางยังหัวเราะออกมาได้อีก มีค่าชูเฟยหยางไม่เพียงแต่หัวเราะออกมาซ้ำยังแหงหน้าหัวเราะเสียงดังนั่นอีกด้วย องค์รัชทายาทความคิดบรรเจิดยิ่งต่อให้เจียงมู่เฉินเจอตัวองค์รัชทายาทในรถม้าของข้าข้าก็มีวิธีสลัดให้พ้นผิด ถ้าหากข้ามัดองค์รัชทายาทและส่งตัวไปยังท้องพระโรง องค์รัชทายาทคิดว่าฝ่าบาทจะลงโทษข้าหรือตกรางวัลให้ข้าเล่า ในดวงตาอมยิ้มเปล่งประกายเย็นวาบชูเฟยหยางหาได้ล้อเล่นไม่แต่กลับข่มขู่อย่างโจ่งแจ้ง ท่านอ๋องตอนนี้องค์รัชทายาทหัวเดียวกระเทียมลีบจึงย่อมอารมณ์ไม่ดีเป็นธรรมดาเหตุใดท่านต้องราดน้ำมันใส่กองเพลิงด้วยเล่าเพียงแต่ที่บัดนี้กุ้ยเฟยยังปลอดภัยไร้เรื่องราวใครเป็นคนที่มีความดีความชอบที่สุดในใจองค์รัชทายาทคงรู้ดีกระมังแล้วอย่าต้องเอาแต่หาเรื่องพวกเราสองสามีภรรยาอยู่ร่ำไปด้วยเล่า องค์รัชทายาทอย่าลืมสิว่านี่เป็นแผ่นดินของแคว้นซีชูรถม้าคันนี้ก็เป็นของชูอ๋อง อินเฉียนเมิ่งยิ้มบางๆในถ้อยคำชี้ให้เห็นความจริงบางอย่างทำยังทำให้ฉีจิงหยวนหัดยอมรับความจริงเสียบ้าง จริงดังคาดครั้นวาจานางโพล่งออกจากปากฉีจิงหยวนก็ไม่ได้โต้ฝีปากกลับอีกดวงตาที่แววอำมหิตจางลงปรากฏความฉลาดเฉลียวยังเห็นได้ชัดคู่นั้นจับจ้องอินเชียนเมิ่งซึ่งมีสีหน้าเรียบเฉยเขม็งแต่สุดท้ายกลับหลับตาลงไม่เอ่ยวาจาใดๆอีกภายในรถม้าเงียบสนิทลงชูเฟยหยางกับอินเชียนเมิ่งมองตากันต่างรู้ดีว่าเพื่อหลงหลงแล้วต่อให้ฉีจิงหยวนถูกผู้อื่นดูหมิ่นเหยียดหยามก็จะยอมกัดฟันกลืนโลหิตลงท้องไปนับประสาอะไรกับตอนนี้ที่พวกนางขอแค่เขาหุบปากเท่านั้นเอง ท่านอ๋องถึงหน้าประตูเมืองแล้วขอรับ รถมาค่อยๆผ่อนความเร็วลงเสียงรายงานของสี่หลินดังมาจากด้านนอก หยุดรถ เสียงก้องกังวานดังขึ้นที่เบื้องหน้าขบวนคาราวานทั้งหมดหยุดลงอย่างช้าๆเสียงทหารป้องกันเมืองหลวงซักไซ้สอบสวนดังมาจากด้านนอกเป็นระยะระยะ สี่หลิน ชูเฟยหยางส่งเสียงออกไปอย่างสุขุม หยิบป้ายห้อยเอวตรงข้างเอวส่งให้สี่หลินเพียงเวลาไม่ถึงครึ่งถ้วยชาเสียงฝีเท้าม้าเบาๆระลอกหนึ่งก็ดังเข้ามาหลังจากซุ้มเสียงเย็นชาที่คุ้นเคยดังขึ้น ชูอ๋องเดินทางกลับมาจากโยโจไฉนจึงไม่ยอมโผล่หน้าออกมาเล่า ได้ยินเสียงที่แฝงด้วยความโกรธเคืองของเจียงมู่เฉินชูเฟยหยางก็กุมมืออินเชียนเมิ่งเอาไว้ยิ้มให้อินเชียนเมิ่งด้วยแววขบคิดแต่ว่าร่างกายกลับไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียวเพียงแค่เอ่ยอย่างเชื่องช้าว่า เฉินอ๋องช่างห่วงใยไพร่ฟ้าประชาชนจริงๆถึงกับตรวจตาลาดตระเวนที่หน้าประตูเมืองทุกวันฝ่าบาทคงยินดีปรีดาหาได้เปรียบเป็นแน่แท้ นึกไม่ถึงว่าไม่เจอกันสามเดือน ชูอ๋องยังคงเจ้าสมบัติสำนวนเช่นเคย การป้องกันเมืองหลวงเป็นภาระหน้าที่สำคัญของข้าอยู่แล้ว ข้าย่อมต้องใช้ความคิดให้มากเป็นธรรมดา สู้ชูอ๋องไม่ได้หรอก ทางที่เดินทางไปหนานซินเพื่อเจรจาสงบศึกให้สองแคว้นแท้ๆ แต่ไม่คิดว่าจะนำพาบุพเพสันนิวาสมาหา พาให้องค์หญิงหนานซินเฝ้าคิดถึงทวินหาได้ แต่กลับทำให้ชายาชูอ๋องเกือบจะสิ้นชีวิตอยู่ที่หนานซิน ชูอ๋องช่างเก่งกล้าสามารถโดยแท้ ขนาดไปเยือนหนานซินยังสามารถทำให้หญิงสาวทำทุกอย่างได้เพื่อท่านอย่างไม่สนใจชีวิตตนเองเช่นนี้ ทว่าท่านอ๋องก็ออกจะบกพร่องหน้าที่เกินไปที่ไม่สามารถปกป้องชายาตนเองให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ หรือว่าองค์หญิงนานหลันเป็นสาวงามเย้ายวนใจจริงๆ จนทำให้ชูอ๋องเสวยสุขจนลืมภาระหน้าที่ เสียงเสียดสีจากนอกรถม้าดังเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย เฉินอ๋องหาได้ลดเสียงของตนเองลงไม่ จึงทำให้ประชาชนที่เดินทางเข้าออกประตูเมืองพากันหยุดเท้ายืนฟังเป็นทิวแถว หลังจากได้ยินวาจาของเจียงมู่เฉิน ฉีจิงหยวนก็ค่อยๆลืมตาขึ้น จ้องมองคนทั้งสองตรงหน้าด้วยดวงตา แฝงรอยยิ้มเยาะเย้ยคล้ายกับกำลังรอดูเรื่องสนุกๆ แล้วก็เหมือนรอดูว่าชูเฟยหยางจะเผยสีหน้าอับจนหนทางออกมา ทว่าชูเฟยหยางกลับพิจจ้องมือทั้งสองข้างของอินเชียนเมิงด้วยจิตใจจดจ่อ มุมปากประดับรอยยิ้มตลอดเวลา กลับเป็นอินเชียนเมิงที่ช้อนสายตาขึ้น หลังจากสังเกตได้ถึงการเคลื่อนไหวของฉีจิงหยวน ในตาวาววับราวกับหยกดำ เจือรอยยิ้มบางๆปะทะสายตากับฉีจิงหยวนกลางอากาศ ความสุขุมเยือกเย็นในดวงตาทำให้ฉีจิงหยวนเค้นเสียงเย็น เก็บสีหน้ารอดูเรื่องสนุกๆกลับ เทียบกับเฉินอ๋องไม่ได้หรอก ไม่เจอหน้ากันสามเดือน ความคิดนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไป แต่จากที่ได้ยินท่านอ๋องกล่าว ดูเหมือนว่าท่านอ๋องจะมีใจให้องค์หญิงนานหลันยิ่ง หากรู้เช่นนี้แต่แรกข้าคงจะเป็นตัวแทน แจ้งแก่ฮ่องเต้เฟิงเจียงตี้ ให้พระองค์ยกองค์หญิงให้อภิเษกกับเฉินอ๋อง จะได้ช่วยให้บุพเพสันนิวาสที่ยอดเยี่ยมหาใครทัดเทียมนี้ ได้สมดังปรารถนา แต่น่าเสียดายบัดนี้คนงามม้วยชีวีไปเสียแล้ว ท่านอ๋องได้แต่เทใจเสียเปล่าเสียแล้วหนิงเฟิง คืนป้ายห้อยเอวให้ชูอ๋อง จู่ๆเจียงมู่เฉินก็สั่งกับหนิงเฟิงที่อยู่ข้างๆ ขอรับท่านอ๋อง หนิงเฟิงไหนเลยจะไม่เข้าใจความหมายของเจ้านายตน สองเท้าของหนิงเฟิงกระแทกท้องม้าเบาๆ ซึ่งขี่อาชาขยับเข้าไปใกล้รถม้า ขณะที่มือถือป้ายห้อยเอวอยู่กำลังจะเลือกผ้ามารถม้าขึ้น สีหลิงกลับปาดเข้ามาจากข้างรถม้าอย่างกระทันหัน เอ่ยเสียงเยียบเย็น ขอบคุณองครักษ์หนิงมาก กรุณาคืนป้ายห้อยเอวให้ข้าด้วย สี่หลินหนึ่งคนหนึ่งอาชาขวางอยู่ตรงหน้ารถม้า มือซ้ายกำกระบี่แน่นถือขวางอยู่นอกม่านรถฝ่ามือข้างขวาแบออกขอบป้ายห้อยเอวที่อยู่ในมือหนิงเฟิงสีหน้าราบเรียบดุจสายน้ำทว่าแฝงด้วยกระอายสังหารทำไร องครักษ์ลำบากมาตลอดทางแล้ว แต่ท่านอ๋องสั่งให้ข้ามอบป้ายห้อยเอวนี้แก่ชูอ๋องด้วยตนเอง องครักษ์สีคิดว่าตนเองสามารถแทนที่ชูอ๋องได้อย่างนั้นถือหนิงเฟิงเองก็ไม่ยอมอ่อนข้อเช่นกันมือที่ยื่นออกไปหาม่านรถมาชักกลับมาแล้วแต่กำป้ายห้อยเอวเอาไว้ในมือแน่นไม่ยอมวางใส่มือสีหลิน การดูแลความปลอดภัยของท่านอ๋องและพระชายาเป็นหน้าที่ของข้ายิ่งกว่านั้นองครักษ์หนิงคิดว่า เจ้ามีคุณสมบัติพอจะพบท่านอ๋องหรือไร สีหลินติดตามอยู่ข้างกายชิวเฟยหยางมานานปีปกติดูเหมือนเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อยแต่ถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเจ้านายตนก็กลายเป็นคนปากคอเฉียบคมได้เช่นกันโดยเฉพาะยามนี้พวกเฉินอ๋องมีเจตนาและอย่างเห็นได้ชัดเขาจะให้เฉินอ๋องได้เห็นพระชายาอย่างสมปรารถนาได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นในรถม้ายังมีแขกไม่ได้รับเชิญนั่งอยู่อีกคนด้วยเช่นนี้ ข้าเองก็ทำตามบัญชาท่านอ๋องของพวกเราให้มอบป้ายห้อยเอวคืนฉูอ๋องกับมือเช่นกันหรือว่าองครักษ์สีกินใจหมีดีเสือมากล้าขวางทางเฉินอ๋องหนิงเฟิงเองก็ไม่ใช่คนที่ยุแย่ได้ง่ายๆเช่นกันแค่พูดไม่กี่คำก็ยกเจียงมู่เฉินมาอ้างใช้ฐานะปรามสีหลินเอาไว้ทั้งสองถลึงตาใส่กันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครมีแนวโน้มว่าจะลงมือกันอยู่ทำร่อ ชูอ๋องสั่งสอนได้ดีจริงๆแค่องครักษ์ผู้หนึ่งก็ยังกล้าขัดขืนคำสั่งของข้า เจียงมู่เฉินเอ่ยปากอย่างเยียบเย็นในดวงตาฉายแววรำคาญใจออกมาอย่างชัดแจ้งในใจรู้ก็จางว่าสีหลินกล้าขัดขวางหนีเฟิงล้วนเป็นเพราะชูเฟยหยางเห็นชอบด้วยทว่าเขาไม่คิดจะให้ชูเฟยหยางได้สมปรารถนา เฉินอ๋องเองก็เคร่งครัดกฎระเบียบยิ่ง องครักษ์ผู้หนึ่งถึงกับกล้าเปิดม่านรถม้าของข้า ชูเฟยหยางหาได้ยอมน้อยหน้าไม่โตริมฝีปากกลับในทันใดความเย็นชาที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงปรากฏให้เห็นชัดแจ้งรู้แก่ใจเช่นกันว่าการกระทำไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงของหนิงเฟิงเป็นผลมาจากการให้ท้ายของเจียงมู่เฉินดุจเดียวกัน ข้าได้ยินว่าชูอ๋องและพระชายาเดินทางกลับเมืองหลวงก็คิดได้ว่าข้ากับท่านเป็นขุนนางร่วมราชสำนักเดียวกัน จึงตั้งใจออกจากเมืองมารอต้อนรับแต่ชูอ๋องกลับผลักไสให้ผู้อื่นห่างไกลถึงพันลี้เช่นนี้ ไม่แม้แต่จะพบหน้าข้าสักครั้งเดียว นี่ชูอ๋องกำลังดูถูกข้าใช่หรือไม่ หรือท่านคิดว่าคราวนี้สร้างคุณงามความชอบใหญ่หลวงแก่ราชสำนักจึงกระทำการตามอำเภอใจได้ เจียงมู่เฉินเค้นเสียงเย็นชาหลังจากนั้นตำหนิการหลบหน้าหลบตาของชูไฟอย่างยังรุนแรง ข้ามิใช่พยาธิในท้องท่านอ๋องเสียหน่อย จะไปทูกความคิดในใจท่านอ๋องได้อย่างไร ถ้าหากท่านพูดแบบนี้ตั้งแต่แรก ข้าไหนเลยจะเข้าใจความปรารถนาดีของท่านผิดไป ทุกคนรู้สึกว่าเบื้องหน้าพันลายตาม่านรถม้าถูกเปิดออกในชั่วพริบตา ฉูเฟยหยางที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มบางๆ เดินออกมาจากด้านในทว่าเพียงแค่ช่วงเวลาพริบตาเดียวม่านรถม้าก็ถูกปิดลงอย่างรวดเร็วอีกคราทำให้คนข้างนอกมองไม่เห็นภายในรถม้าแม้แต่นิดเดียว ไม่เจอกันสามเดือนเฉินอ๋องดูเหมือนจะซูบผอมลงไปไม่น้อย หรือว่างานราชกิจยุ่งมากเกินไป จึงทำให้ท่านอ๋องปรึงรอกทำงานจนเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้พักผ่อนให้เต็มที่ ฉูเฟยหยางยืนหน้าประตูรถม้า ร่างสูงเพรียว บังสายตาทั้งหมดเอาไว้ เขาเอ่ยด้วยใบหน้าประดับรอยยิ้ม ในน้ำเสียงเปี่ยมล้นด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เทียบกับชูอ๋องไม่ได้หรอก เดินทางไปเยือนหนานซินรอบเดียว ก็มีบุพเพสันนิวาสตามติดตัวเสียแล้ว มิแปลกใจที่ชูอ๋องจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ดูท่าทางในใจชูอ๋อง คงจะยินดีปรีดาไม่น้อยเลยกระมัง มีหน้าตอนนั้นแม้กระทั่งชายาตนเองก็ยังปกป้องเอาไว้ไม่ได้ ผ่านให้ชายาชูอ๋องต้องผลัดตกจากหน้าผา พอเห็นชูเฟยหยางออกมา ใบหน้าของเฉินอ๋องซึ่งเดิมทีหนาเยือกราวกับน้ำแข็งก็ยิ่งบึ้งตึงมากขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาที่เจอด้วยความหวังทางๆคู่นั้น มองไปทางประตูรถม้าเป็นระยะระยะ แต่กลับพบว่าประตูรถม้าถูกร่างกายของชูเฟยหยางบดบังเอาไว้อย่างมิดชิด ในใจเจียงมู่เฉินจึงเริ่มพลุ่งพล่าน ตีสีหน้าเหยียบเย็นใส่ชูเฟยหยางที่แย้มยิ้มอบอุ่นราวกับว่าสัตว์อฤดูทันที ฉีจิงหยวนได้ยินเจียงมู่เฉินวกปัญหามาที่อินเฉียนเมิ่งในที่สุด ดวงหน้าหล่อเหลาที่กำลังแกล้งหลับก็กระตุกยิ้มเย็นชา แฝงแววเยาะเย้ยดูเหมือนว่าวันนี้เจียงมู่เฉินคิดจะไม่ปล่อยชูเฟยหยางเข้าเมืองไปง่ายๆเสียแล้ว อินเฉียนเมิ่งมีเหลือจะไม่ทัน เห็นรอยยิ้มของฉีจิงหยวน นางถอนหายใจเบาๆ คงจะปล่อยให้เจียงมู่เฉินขวางชูเฟยหยางเอาไว้นอกเมืองไม่ได้กระมัง ขบวนทัพทหารหลายพันนายยืนแช่อยู่ที่นี่ หากถูกราษฎรที่สัญจรไปมาเห็นเข้า ก็จะปั้นแต่งข่าวลือต่างๆนานามากมายออกไป มีหนำซ้ำตอนนี้เจียงมู่เฉินยังจงใจทำลายภาพลักษณ์ของชูเฟยหยางอีกด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าราษฎรทั่วทั้งซีชูคงจะรู้เรื่องที่นานหลันทำกับชูเฟยหยางกันหมด อินเฉินเมิ่งยื่นนิ้วออกไปนอกรถม้า เห็นอาทิตย์อัสดงคล้อยตกสู่ทิศประจิม ก็จะถึงยามสายันแล้ว แต่คนทั้งสองที่นอกรถม้ากลับยังคงตั้งป้อมประจันหน้ากันอยู่ อินเฉินเมิ่งลุกขึ้นอย่างช่ำช้อย มือทั้งสองข้างลูบชายกระโปรงที่หยับย่นเบาๆ ก่อนจะเลิกมุมหนึ่งของผ้าม่านรถออก เดินออกมาจากรถม้า โดยท่วงท่าภูมิฐานท่ามกลางการเลิกคิ้วของชูเฟยหยาง และแววตารอบยินดีปรีดาของเฉินอ๋อง คิดไม่ถึงว่าท่านอ๋องจะมีน้ำใจไมตรีปานนี้ถึงขนาดมารอรับพวกเราสองสามีภรรยาเข้าเมืองด้วยตนเอง ถ้าหากท่านอ๋องมีวาจามากมายจะพูดกับสามีข้า ขอเชิญท่านอ๋องเข้าไปสนทนากันที่จวนชูอ๋องจะดีกว่าประตูเมืองเป็นที่สำหรับให้ราษฎรเข้าออก ขบวนทหารเรือนพันนายของพวกเราจะได้ไม่ขวางทางเดินของทุกคนเอาหรือ ครั้นได้รับสายตาไม่พอใจจากชูเฟยหยางอินเฉียนเมิ่งก็คลี่ยิ้มปลอบใจเขาโดยพลันอิงแอบอยู่ข้างกายชูเฟยหยางเบาๆเอ่ยขึ้นอย่างราบเรียบเจียงมู่เฉินจ้องมองอินเฉียนเมิ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลตาไม่กระพริบชุดกระโปรงสีเหลืองอ่อนทำให้นางดูแบบบางอ่อนช้อยทว่ารอยยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้ากับสุกสกาวเปี่ยมล้นด้วยความมั่นใจในตนเองแม้แต่แสงตะวันร้อนที่ส่องกระทบตรงขอบฟ้าก็ยังสูญเสียสีสันแต่เดิมไปซุ้มเสียงใสกระจ่างมิได้มีจริตจักร้านเหมือนอย่างคุณหนูเหล่านั้นการวางตัวแต่พอดีไม่เย่อหยิ่งไม่ต้อยต่ำเผยความฉลาดปราดเปรื่องของนางออกมาทว่าคนที่ยืนอยู่ข้างกายนางให้นางอิงแอบกลับไม่ใช่ตนเองพอคิดถึงตรงนี้แววตาเจียงมู่เฉินก็เกาะตัวเป็นน้ำแข็งโดยฉับพลันความดีใจเป็นบ้าเป็นหลังที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเมื่อครู่นี้ถูกน้ำแข็งหนาวเหน็บเข้าแทนที่เมื่อเห็นมือใหญ่ที่โอบเบาๆอยู่ตรงเอวของนางทำให้เขาเกิดความหุนหันพลันแล่นอยากจะตัดมือนั้นทิ้งโยนให้สุนัขกินจนแทบทนไม่ไหว ในเมื่อท่านอ๋องได้พบข้าแล้วเช่นนั้นก็ขอตัวลาก่อน ฉือเฟยหยางกล่าวเสียงเฉยชาไม่อาลัยอาวรณ์การปะทะเช่นนี้เลยแม้แต่น้อยโดยเฉพาะหลังจากอินเฉินเมื่อเดินออกมาเขาก็ยิ่งไม่อยากให้เจ้าคนที่จ้องแต่จะงาบภรรยาเขาผู้นี้เอาแต่มองอินเฉินเมื่อไม่วางตาอยู่เรื่อยไปดวงหน้าหล่อเหลาบึ้งตึงเจียงโม่เฉินมองส่งขบวนรถม้าเคลื่อนไกลออกไปห่างๆทว่าคราวนี้กลับไม่ได้ขวางทางอีกในรถม้าฉีจิงหยวนเอนตัวอย่างสบายใจเฉิบไม่มีท่าที่จะจากไปเลยแม้แต่น้อย องค์รัชทายาทนี่ก็เข้าเมืองแล้ว คงไม่คิดจะเข้าไปที่จวนชูอ๋องเลยกระมัง ลายลาแสนกว้างใหญ่ถึงแม้ที่นี่จะไม่ใช่เปอร์ชีแต่จวนไห่อ๋องก็เป็นจวนพ่อตาของท่าน เหตุใดท่านจึงไม่ไปทักทายสักหน่อยเล่า จือเฟยหยางเองก็ไม่ได้กระวนกระวายใจสักนิดเพียงแค่เอ่ยย้ำเตือนถึงฉีจิงหยวนควรไปเท่านั้น ทำไมหรือข้าทำให้ชูอ๋องผู้น่ายำเกรงไปทั่วทุกสารทิศหวาดกลัวอย่างนั้นหรือ ฉีจิงหยวนปรือตาขึ้นเอ่ยอย่างเฉยเมยฉือเฟยหยางพลันคลี่ยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้านถามกลับว่า จวนชูอ๋องไม่เคยเลี้ยงคนที่กินข้าวเปล่าองค์รัชทายาทไม่เพียงแต่ไม่มีประโยชน์ใดๆต่อจวนชูอ๋อง ซ้ำยังคิดจะสร้างความเดือดร้อนให้อยู่เรื่อยคิดว่าข้าควรจะพาเข้าไปอยู่ในจวนชูอ๋องอย่างนั้นหรือ เมื่อครู่นี้เฉินอ๋องเอ่ยถึงหนานหลันเลยทำให้ข้านึกถึงน้องสาวที่อยู่ในวัง หนานหลันโง่เขลาแต่องค์หญิงแห่งเป่ยชีเราฉลาดปราดเปรื่องถ้าหากชูอ๋องสนใจแล้วก็ ข้ายอมยินดีเป็นพ่อสื่อพ่อชักให้อยู่แล้ว ทำแบบนี้พวกเราก็จะได้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ถ้าข้าเข้าไปอยู่ในจวนชูอ๋อง ก็คงไม่ถูกผู้คนคอรหากระมัง ฉีจิงหยวนทนดูภาพโลกนี้ที่มีเพียงข้ากับเจ้าของชูเฟยหยางกับอินเฉินเมิ่งไม่ได้ จึงเอ่ยอย่างแฝงเจตนาร้าย ข้าไม่อยากรู้ว่าองค์หญิงแห่งเปยฉีอยากจะอภิเษกสมรสจนตัวสั่นเช่นนี้ ที่เปยฉีไม่มีบุรุษดีๆเลยหรือไร ฉันไหนจึงชอบเลือกคนที่มีภรรยาอยู่แล้ว หรือว่าการแย่งสามีผู้อื่นเป็นความชื่นชอบขององค์หญิงแห่งเปยฉี เรื่องแบบนี้องค์รัชทายาทก็คงเข้าใจดี ในเมื่อองค์รัชทายาทเองก็ไม่ชอบ เช่นนั้นก็อย่าเอามาใช้กับผู้อื่นจะดีกว่า มือเล็กของอินเชียนเมิงทาบทับบนริมฝีปากของชูเฟยหยาง ในตาสีดำสนิทที่เปล่งรอยยิ้มบางๆ เอ่อรืนด้วยความเย็นเยียบ จางๆวาจาที่เอ่ยออกมาอุดปากฉีจิงหยวนได้ในชั่วพริบตาทำให้เขาสรรหาวาจาอื่นๆมาพูดไม่ได้อีก เมื่อถูกอินเฉินเมิ่งพูดใส่เช่นนี้ ฉีจิงหยวนก็เบนสายตาหนียังจนตรอกเล็กน้อย ความหงุดหงิดโมโหเอ่อล้นออกมาจากดวงตา อินเฉินเมิ่งผู้นี้ฝีปากคมกริบจริงๆ ไม่ยอมเสียเปรียบเลยแม้แต่นิดเดียว ดึงแดงจะแทงใส่บาดแผลของเขาให้ได้ ทำให้เขาอับจนถ้อยคำ สีหน้าแววตาบนใบหน้าของฉีจิงหยวนยิ่งเย็นเยียบขึ้นทุกขณะ เขาเอ่ยเสียงกระด้าง ให้ข้าลงตรงมุมถนนข้างหน้า ทิ้งอาชาฝีเท้าดีเอาไว้ให้ข้าสักตัวก็พอ ซีลิน ชูเฟยหยางเรียกซีลินซึ่งอยู่ข้างนอกเบาๆ ท่านอ๋อง ผู้น้อยทราบแล้วขอรับ ซีลินที่คอยเฝ้าอารักขาอยู่ด้านนอกตลอดเวลา ได้ยินคำกำชับของฉีจิงหยวนอย่างชัดแจ้ง จึงรับคำสั่งแล้วรีบไปตะเตรียมทันที ชูเฟยหยาง ชายาของเจ้านี่ยอดเยี่ยมจริงๆ ชั่วชีวิตนี้เจียงมู่เฉินคงไม่ยอมรามือเป็นแน่ รถม้าจอดลงเบาๆตรงหัวมุมถนน ฉีจิงหยวนเลิกม่านรถม้า พร้อมกับกำลังก้าวออกจากรถม้า และจะทิ้งวาจาประโยคนี้เอาไว้ก็จากลาไปอย่างสง่างาม แล้วอย่างไร หัวใจของเมิ่งเอ๋ออยู่กับข้าเสมอมา เห็นฉีจิงหยวนรีบร้อนหนีออกไปจากรถม้า โดยไม่รอให้เขาเอ่ยปาก ชูเฟยหยางจึงบ่นอุบอิบพ่นวาจาประโยคนี้ออกมา จากนั้นก็ก้มศีรษะลงด้วยใบหน้าเจือแววตำหนิติเตียน มองดูอินเชียนเมิงที่ซุกอยู่ในอ้อมกอด เอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า เจ้าไม่ควรออกไปเลย อินเชียนเมิงเลิกคิ้ว เลียนอย่างท่าทางของชูเฟยหยางเมื่อครู่ น้ำเสียงเจือด้วยความเกียจคร้าน คงจะปล่อยให้ท่านกับเขาปะทะฝีปากกันอยู่หน้าประตูเมือง จนไม่จบไม่สิ้นไม่ได้กระมัง ปล่อยให้ฉีจิงหยวนเห็นเรื่องตลกไม่ว่า ซ้ำยังให้ขุนนางบุญบูทั่วทั้งราชสำนักเห็นเรื่องวุ่นวายอีก เห็นอินเชียนเมิงหลีตาลงเล็กน้อย คงเป็นเพราะนั่งรถม้ามาทั้งวันเลยเหนื่อยล้าอยู่บ้าง ชูเฟยหยางจึงใช้มือทั้งสองข้างโอบรัดนางเอาไว้ ก้มหน้าลงประทับจุมพิษบนหน้าผากนาง ให้นางได้พักผ่อนสักประเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว นอกจวนชูอ๋อง พวกพ่อบ้านหงยืนรออยู่คอยท่า ครั้นเห็นรถม้าของจวนชูอ๋องค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่สายตา ทุกคนจึงส่งเสียงร้องเบาๆด้วยความตื่นเต้น ถึงแล้วหรือ อินเชียนเมิงเออดวงตาขึ้นอย่างสลึมสลือ หลังจากกระพริบตาแรงๆสองสามที ดวงตาก็ปรากฏประกายสุกสกาวอีกครา ถึงจวนแล้ว ฉูเฟยหยางกระดกริมฝีปากคลี่ยิ้ม ขยับปิ่นหยกบนศีรษะอินเชียนเมิงที่เอียงกระเท่เร่ให้ตรง จากนั้นประคองนางลงจากรถม้า บ่าวคารวะท่านอ๋อง คารวะพระชายา ทุกคนทำความเคารพคนทั้งคู่ที่เดินลงมาจากรถม้าอย่างพร้อมเพรียงกัน สีหน้าปิติยินดีปรากฏเด่นชัดไม่มีปิดบัง ลำบากทุกคนแล้ว ลุกขึ้นเถิด ฉูเฟยหยางเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ มือขวายกขึ้นเล็กน้อย สั่งให้ทุกคนลุกขึ้นยืน หันเซาเมี่ยนเดินเข้ามา เมื่อเห็นว่าส่งชูอ๋องกลับถึงจวนโดยสวัสดิภาพแล้ว จึงประสานมือพลางกล่าว ท่านอ๋อง เช่นนั้นผู้น้อยขอตัวลาก่อน รบกวนรองเจ้ากรมหารแล้ว ฉูเฟยหยางพยักหน้าเบาๆ ถือว่าเป็นการเห็นด้วยที่หันเซาเมี่ยนจะกลับไปก่อน ส่วนตัวเขานั้นประคองอินเชียนเมิงก้าวขึ้นไปบนขั้นบันไดด้านหน้าจวน บ่าวคารวะท่านอ๋อง คารวะพระชายาขอรับ เสียงของอี้กงกงดังขึ้นมาจากด้านหลัง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ